หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นแบงก์ที่นอกจากจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เสี่ยงถูก disrupt ยังโดน COVID-19 เข้ามาซ้ำเติมจนราคาหุ้นร่วงหนัก เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า COVID-19 กระทบกลุ่มแบงก์มากน้อยแค่ไหนและควรวางกลยุทธ์กับหุ้นกลุ่มนี้อย่างไร พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นกลุ่มแบงก์ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ของตลาดหุ้นไทย Market Cap รวมเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท คิดเป็น แปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ตลาดหุ้นไทย และภาพรวมเป็นกลุ่มที่ราคาหุ้นถูกมาก เทรดที่ พี อี ต่ำสิบทุกบริษัท และเกือบทั้งหมดเทรดต่ำ book ยกเว้นทิสโก้เพียงบริษัทเดียว ดัชนีหุ้นกลุ่มแบงก์เป็นขาลงมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง จากความเสี่ยงที่จะถูก disrupt แถม COVID-19 ยังซ้ำเติม จนดัชนีทรุดหนัก ทำจุดต่ำสุดในรอบกว่า สิบ ปี ที่ สองร้อยสามสิบห้า จุด แม้ล่าสุดจะฟื้นตัวขึ้นมาบริเวณ สองร้อยเจ็ดสิบ จุด แต่ก็ยังผันผวนสูง กลุ่มแบงก์เพิ่งประกาศงบไตรมาสที่สอง กำไรทรุดหนักตามคาด ธนาคาร สิบ แห่งทำกำไรรวมได้ สามหมื่น ล้านบาท ลดลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดย เค-Bank กำไรลดลงมากสุดถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากการตั้งสำรองเพิ่มตามมาตรฐานบัญชีใหม่ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า และสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือ อี ซี แอล ส่งผลในครึ่งปีแรกมีกำไรรวม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ลดลงเกือบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และยังเป็น เค-Bank ที่กำไรลดลงมากสุดที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล พบว่า ห้า จาก สิบ ธนาคารได้แก่ บี บี แอล เค-Bank Tisco แอล เอช Financial Group และ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มีตัวเลข เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าและช่วงเดียวกันของปีก่อน COVID-19 ส่อแววทำหุ้นแบงก์กระอัก แบงก์ต้องสำรอง อี ซี แอล เพื่อรองรับความเสี่ยงจนกำไรหด ทำให้นักวิเคราะห์ต่างตบเท้าออกมาหั่นประมาณการ จากตัวอย่างธนาคาร ห้า แห่งจะเห็นว่ามีทั้งที่นักวิเคราะห์ทยอยปรับลดคาดการณ์กำไรปีนี้ลงไปแล้ว และที่อยู่ระหว่างปรับลดประมาณการ สาเหตุหลักมาจากวิกฤต COVID-19 ที่จะทำให้ตัวเลข เอ็น พี แอล มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยคาดว่าจะพีคสุดปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า ภายหลังจากหมดมาตรการพักชำระหนี้ในปลายไตรมาสที่สาม นอกจากนี้อัตราดอกเบี้ยขาลงเป็นตัวกดดันอัตราดอกเบี้ยสุทธิหรือ นิม ให้แคบลงอีกด้วย ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus เริ่มเห็นการปรับลดคำแนะนำเป็นถือมากขึ้น และมาพร้อมกับการปรับลดราคาเป้าหมายลง COVID-19 กระทบหุ้นแบงก์หนัก เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อคุณภาพสินทรัพย์ เอ็น พี แอล อาจพุ่งสูงขึ้น แถมดอกเบี้ยขาลงกดดันนิม ทำให้นักวิเคราะห์ต่างออกมาหั่นประมาณการและราคาเป้าหมาย แม้ราคาหุ้นจะถูก แต่ในวันที่เต็มไปด้วยปัจจัยกดดัน จึงไม่ควรรีบเคาะขวา ต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้านด้วยความระมัดระวัง